เปลี่ยนชั้นวางแผ่นเสียงที่มีอยู่แล้วเป็นชั้นวางงานอาร์ตซะเลยนะคะหนึ่งในความ create ของนักร้องดังป๊อด Moderndog ค่ะ ที่วันนี้ขนงานศิลปะไม่ว่าจะชุดใหม่ชุดเก่าเอามาแสดงในร้านแผ่นเสียงเป็นครั้งแรกค่ะ มาเริ่มกันที่ผลงานโทนสีฟ้าที่เห็นนี้นะคะ เป็นปกอัลบั้มเดี่ยว Balloon Boy ค่ะ จากเดิมเนี่ยเคยเป็นปกสีฟ้าว่างเปล่า ก็มีสีสันขึ้นมาได้ด้วยสีสเปรย์แล้วก็ stencil นะคะ พร้อมกับใส่สัญลักษณ์มีวงกลมมีตัวหนังสือ เป็นเทคนิคใหม่ค่ะที่ให้ความรู้สึกฟุ้งฝันตามคอนเซปต์อัลบั้มซึ่งพี่ป๊อตเขากำลังสนุกเลยค่ะเทคนิคใหม่นี้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใช้สีอะคริลิกซะเยอะค่ะ และยังมีงาน digital paint นะคะ อันนี้ย้อนไปราวปี 2012 เลยค่ะ สกรีนลงบนกระเบื้อง ก็ชวนให้พี่ป๊อตเนี่ยหวนนึกถึงจุดเริ่มต้นที่เริ่มไปเขียนรูปบนแท็บเล็ตนะคะ มีคนใกล้ตัวคือเมธีน้อยจินดาค่ะ มือกีตาร์วง Moderndog นี่แหละ ชวนให้ลองเล่นดูเมื่อ 10 ปีก่อน สู่วันนี้ค่ะพี่ป๊อตเองเขาก็มีศิลปะแบบ NFT ขายบนโลกดิจิทัลแล้วด้วย ชีวิตใน part ศิลปะของนักร้องดังยังมีเป้าหมายชัดค่ะ แล้วก็จริงจังนะคะ จนมีนิทรรศการทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ อย่างปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งไปแสดงถึงอังกฤษมาค่ะ
ตัวตนของเราที่มัน เข้ากับบริบทของร้านแผ่นเสียงนี้คืออะไร มันก็เลยเป็นการผนวกเอางานศิลปะบนแผ่นเสียง ร้านเขาเป็นเชลฟ์ที่วางแผ่นเสียงอยู่แล้วเนี่ย เราจะเอางานศิลปะของเราเข้ามาอยู่ในนี้ยังไงโดยที่ให้ร้านเขายังคงเป็นร้านเขาอยู่ การแสดงศิลปะมันน่าจะทลายกรอบเดิมๆไปได้แล้วนะครับ อาจจะไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในแกลเลอรี่เท่านั้น อาจจะเป็นอย่างที่เราเห็นก็มีการไปจัดในโรงแรมเนาะใช้ห้องโรงแรมเป็นสถานที่แสดง ผมว่าอีกหน่อยอาจจะเป็นอพาร์ตเมนต์ตัวเอง คอนโดตัวเอง หรือว่า ร้านหนังสือ ร้านอาหาร ผมว่ามันโลกใหม่มันคงจะถูกระเบิดออกได้ครับ
วันนี้ฉันไปโรงเรียน วันนี้ฉันจะพากเพียร วันนี้ฉันไปโรงเรียนด้วยความสบายใจ วันนี้ฉันมีความสุข
นิทรรศการศิลปะเล็กๆเกิดขึ้นพร้อมกับคอนเสิร์ตจากเพลงในอัลบั้มเดี่ยวนะคะที่เพิ่งจะเกิดขึ้นครั้งแรกค่ะ
ไม่มีทุกข์ในเรื่องใด ก็เพราะว่าภายในใจยังคงรอใครสักคน
เพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยแหละทำให้เว้นหายไปนะคะกิจกรรมแนวนี้เว้นวรรคไปก่อน
อยากจะบอกเธอ ว่าคิดถึงเธออยู่
ซึ่งพี่ป๊อตก็ลุ้นค่ะว่าปีนี้เนี่ยที่วงจะมีคอนเสิร์ตใหญ่แบบอะคูสติกซึ่งเลื่อนมาหลายครั้งมาก
แต่ก็ไม่รู้ ว่าเธอจะมา
ก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยจะยังถอดแมสได้อย่างสบายใจหรือยังนะคะ
นั่งตรงไหน อยากจะบอกเธอ
แต่ว่าสิ่งที่เห็นชัดคือความคึกคักของวงการศิลปะและดนตรีที่เริ่มกลับมาหลังจากที่อั้นมานานค่ะ
ว่าคิดถึงเท่าไร รอว่าเมื่อไรที่เธอจะเดินเข้ามา วันนี้แม้ในโรงเรียน
ถ้าพูดถึงดนตรีก่อนนะ ตอนนี้อาจจะกลับมาคึกคักในตอนนี้เพราะว่าผ่านโควิดมาไง ทั้งคนเล่นทั้งคนดู และสิ่งที่เรารู้สึกชื่นใจก็คือการที่เราเห็นคนเรามาอยู่ใกล้กันได้แล้วอ่ะ มันเป็นความชื่นใจอ่ะ ถ้ามองในแง่ของงานศิลปะ ผมก็คิดว่าอย่าง IG อย่างเงี้ยเวลาเราถ่ายเราจะได้เห็นศิลปินใหม่ๆ เขาปล่อยผลงานของเขาผ่านออนไลน์อย่างเงี้ยแต่ว่า ถ้าเราได้เห็นงานจริงด้วยเนี่ยมันก็จะยิ่งมีเสน่ห์ ในการได้มาเห็นว่าอ๋อสีจริงๆเป็นอย่างนี้มี texture แบบนี้ การเข้ากรอบหรือแม้กระทั่งการจัดวางในพื้นที่ก็สำคัญ เพราะศิลปะแค่ดูแต่ภาพอย่างเดียวอาจจะยังไม่ครบองค์ประกอบเนาะมาดูว่าวิธีการติดตั้งก็เป็นอีกเรื่องของบรรยากาศด้วย
ว่าฉันชอบฟัง
นิทรรศการค่ะ ป๊อด Art X Balloon Boy นะคะจัดแสดงที่ร้านแผ่นเสียง Record Room ค่ะ อยู่ในโครงการ Galileo Oasis นะคะ อยู่ที่ย่านถนนบรรทัดทองค่ะ ก็จะจัดยาวไปจนถึง 22 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ